สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้เลย TOYOTA REVO นะคะ ลูกค้าคันนี้ Double Cab นะคะ กระบะ 4 ประตู เกียร์AUTO สีขาวนะคะ คันนี้เป็นรุ่น Mid Prerunner ลูกค้าตัวนี้ยกสูงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านใน ข้างในก็จะเป็นโทนดำนะคะ สวยนะคะ แบบนี้เลยกระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะสวยสภาพดีมากๆ ลูกค้า คันนี้เบาะไฟฟ้านะคะ เกียร์AUTO ระบบแอร์จะเป็นแบบ manual นะคะ มีช่องจุดบุหรี่ให้นะคะ หน้าจอจะได้เป็นแบบนี้เลย พวงมาลัย multifunction ใช้งานง่ายนะคะ เลขไมล์คันนี้โอ้โหวิ่งมาน้อยมากนะคะ เลขไมล์แท้นะคะ วิ่งมาหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง สวยสภาพดีลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังรอบคันนะลูกค้าเบาะไม่มีช้ำนะคะ ตรงปกแน่นอน ตัวนี้ยกสูงนะคะ ขึ้นลงก็สะดวกสบายนะคะ ใช้เป็นรถครอบครัวได้ออกต่างจังหวัดนี่ก็คือขับยาวๆนะคะ สบายเลยนะ มีกล้องมองหลังนะคะ ลูกค้าโอ้คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านล่างช่วงล่างต้องบอกว่าเดิมๆนะคะคันนี้ลูกค้าดูเลยยางอะไหล่นะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ร้านอยู่จังหวัดนนทบุรี ติดถนนใหญ่เส้นรัตนาธิเบศร์นะคะ เปิดทุกวันติด MRT สายสีม่วงด้วยนะคะ ด้านข้างๆนะคะ เป็น MRT สถานีบางกระสอนะ ลูกค้าลงทางออกที่ 1 นะคะ หรือว่าถ้าใครอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยไม่สามารถเดินทางเข้ามาก็ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทุกที่ทั่วไทยนะคะเดี๋ยวเรามากันต่อเครื่องยนต์ลูกค้าโอ้โหดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วนะคะคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 นะคะคันนี้เหลือๆเลยนะคะเดิมๆค่ะ warranty ศูนย์นะคะยังเหลือครบนะคะรับประกันไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะคะคันนี้สวยกริบนะคะไมล์น้อยเดี๋ยวเรามากันต่อกับราคาคันนี้ดีกว่าค่ะปี 2024 นะ TOYOTA REVO คันนี้ 4 ประตูเกียร์AUTO 2.4 Mid Pre Runner เป็นเครื่องรุ่นใหม่ยูโร 5 แล้วนะคะราคาอยู่ที่ 789,000 บาทเท่านั้นลูกค้า